สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับพูดถึงหมอลำเสียงวิหคกันบ้างนะว่าเวลาไปออกงานแต่ละที่เนี่ยก็น่าสงสารศิลปินนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจในการทำงานมากๆโดยเฉพาะอากาศที่ร้อนณช่วงนี้นะครับการเดินทางแล้วก็สุขภาพเนี่ยสำคัญจริงๆเราแอบเป็นห่วงแล้วก็เห็นใจนะครับแล้วก็สงสารในเรื่องของการทำงานเพราะว่าศิลปินทุกคนเนี่ยก็ทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยนะอยากให้พี่น้องทุกๆคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของระบบการทำงานขององค์กรของหมอลำด้วยนะครับว่าเขาไม่ได้มาแบบสบายๆนะอยู่ดีๆปุ๊บเวทีตั้งได้เลยแล้วก็มาร้องเพลงให้พวกเราฟัง ว่าเราเห็นตรงหน้าเนี่ยคือเขามีความสุขกันเขาแฮปปี้กันแต่เบื้องหลังคือเต็มไปด้วยทุกคนคือนอนกลางดินกินกลางทรายนะครับปูพื้นตรงไหนอยู่ตรงนั้นทุกคนต้องโอ้โหใส่เสื้อผ้าขนเสื้อผ้ากันมาแต่ละคนนะครับอยู่บนรถบัสก็ต้องนั่งร้อนๆนะครับนะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า จะมาพูดกันเลยแต่ก็ต้องพูดเถอะเพราะว่าเราเห็นใจศิลปินจริงๆนะอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจด้วยว่าการที่ศิลปินมาร้องเพลงแล้วก็มามอบความสุขให้กับมิตรแฟนเพลงได้ฟังกันเนี่ย เขาผ่านอะไรมามากมายนะครับเขาผ่านดราม่า เยอะมากๆกับดราม่าบวกดราม่าลบตรงเนี้ยเราบอกเลยว่าพยายามได้พยายามนะอย่าให้เกิดตรงนี้อย่าพยายามเป็น user ที่มาทำลายหรือคอมเมนต์อะไรแย่ๆให้กับตัวศิลปินนะครับบางครั้งศิลปินเขาไม่อ่านหรอกแต่ก็จะมีบางคนนะครับเอาข้อมูลไปให้ศิลปินได้อ่านให้ศิลปินเกิดความท้อใจและบั่นทอนมันไม่ดีนะครับตรงนี้เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ ให้กำลังใจศิลปินละกันแล้วก็เป็นคนที่มอบพลังดีๆนะครับมันเป็นเรื่องของแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดเหล่านี้มันจะเหมือนกับว่าเราจะสร้างเพื่อให้ศิลปินเนี่ย ได้มีความสุขแล้วก็ได้มีความรู้สึกที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปเพื่อให้พี่น้องแฟนเพลงได้รับชมกันในครั้งต่อๆกันไปนะครับนะวันนี้เนี่ยเราจะมาบอกกันนะครับ คือ เสียงวิหค ตอนนี้นะครับก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดนั่นก็คือการที่เตรียมงานเตรียมการเพื่อที่จะไปพบพี่น้องแฟนเพลงชาวอรัญญประเทศในค่ำคืนนี้ ในค่ำคืนนี้ทุกคนสามารถเจอหมอลำเสียงวิหคได้ที่อรัญญประเทศนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มปิดโดยนพ พงศกรเองก็ชี้แจงทาง Facebook แล้วนะครับว่ามีบัตรราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อะลองเข้าไปดูกันได้ละกันส่วนตรงนี้นะครับในการวิเคราะห์ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของอ่า มุมมองของความคิดเห็นส่วนตัว ทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นเหมือนกันหมด บางคนก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน บางคนเห็นเหมือนกันก็คอมเมนต์แบบเดียวกัน บางคนเห็นไม่เหมือนกันก็คอมเมนต์แตกกันออกไป แต่ขออย่างเดียวคืออย่าไปเปรียบเทียบหรืออย่าไปแซะกัดหรือแงะหรือดึงอะไรขึ้นมาเพื่อให้เป็นประเด็นดราม่านะครับ อย่างเหมือนการเป็นนักข่าวหรือการทำข่าวเนี่ย การเป็นสื่อเนี่ยเราก็พูดตามสิ่งที่เราเห็น แล้วเราก็มาพูดหาแนวทางการแก้ไข เพื่อให้มันเป็นอะไรที่หาทางออกได้ดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะ บางคนก็ไม่เข้าใจหาว่าเราเนี่ยไม่ได้มาวิเคราะห์แต่เรามาพิจารณานะครับ ขอโทษทีนะครับคำว่าวิเคราะห์กับพิจารณาเนี่ยคือมันคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ชี้ชัดหรือเลือกข้าง แต่เราวิเคราะห์ว่ามันน่าจะมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรมากกว่า แล้วก็เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไรให้กับองค์กรเสียงวิหคเนี่ยไปสู่จุดสำเร็จ แล้วก็ไม่อยากให้ศิลปินเนี่ยไปด้อยค่าตัวเอง แล้วก็ไม่ให้ศิลปินเนี่ยไปยึดติดกับพวกคนที่มีพลังลบก็แค่นั้นเองนะครับ ยังไงก็ไปเจอเสียงวิหคได้นะ ในค่ำคืนนี้นะครับที่อรัญญประเทศนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ